หัวข้อที่ครูจะไลฟ์นั่นก็คือสูตรลับความมั่งคั่งนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าคนที่รวยจริงๆอะค่ะเขาไม่ได้รวยแค่ยอดขาย หรือว่า ธุรกิจของเขาเพียงอย่างเดียวนะคะ เขารวยจากการเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูจะพาคุณค่ะไปสู่พลังงานแบบใหม่นะคะ ที่เรียกว่า Self-Worth is the new luxury ค่ะนะคะ ก็คือการที่เขาเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนที่จะเห็นตัวเลขในบัญชีค่ะ นี่คือเทคนิคในวันนี้ที่ครูจะสอนนะคะ ซึ่งครูอยากจะบอกว่าหลายคนนะคะ ถ้าพูดถึงคำว่า Luxury แล้ว หลายคนอาจจะรู้สึกว่าจะต้องเป็นของแบรนด์เนมนะคะ รถหรู หรือว่าจะต้องเป็นบ้านหลังใหญ่เท่านั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะคำว่าหรูหราที่แท้จริงอะค่ะ มันคือพลังงานที่อยู่ภายในตัวคุณเองค่ะ นั่นก็คือความรู้สึกนะคะ ที่คุณรู้สึกว่ามั่นใจนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณนั้นสมควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ จักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งที่คุณต้องการนั้น สิ่งที่คุณปรารถนานั้นมาให้คุณได้อย่างง่ายดายนะคะ ครูยกตัวอย่างละกันนะคะ คุณสังเกตไหมคะ อย่างคนดังระดับโลกอะค่ะ อย่าง บิยอนเซ่นะคะ หรือว่าจะเป็นโอปราห์วินฟรีนะคะ พวกเธอไม่ได้แค่เก่งเรื่องการทำงานนะคะ แต่สิ่งที่เปล่งประกายพวกเธอออกมานั่นก็คือพลังงานที่เธอนั้นรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ นั่นก็คือ Luxury Energy ที่ครูจะสอนในวันนี้นะคะ แล้วก็ครูอยากจะบอกว่านี่แหละก็คือพลังงานที่เรียกว่า Luxury Energy นะคะ ก็คือความมั่งคั่งค่ะ ที่ดึงดูดทุกสิ่งเข้าหาโดยที่ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับใครนะคะ สามารถดึงดูดทุกสิ่งอย่างได้อย่างสง่างามนะคะ โอเคไหมนะคะ แล้วก็ทำไมนะคะ Self Worth คือความ Luxury ที่แท้จริงนะคะ ใครอยากรู้บ้างคะนะคะ โอเค ข้อแรกก็คือยอดขายอะค่ะ มันอาจจะมีขึ้นและมีลงนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้คุณค่าอยู่ในตัวเองแล้วอะค่ะ มันไม่มีทางลดลงอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณผูกความสำเร็จกับยอดขายค่ะ คุณจะไม่มีทางพอนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณยืนอยู่บนความรู้สึกที่คุณนั้นคู่ควรนะคะ คุณจะสร้างอะไรก็ได้ในโลกใบนี้นะคะ คุณสามารถที่จะเนรมิตอะไรก็ได้ เพราะว่าโลกภายนอกนั่นคือ เป็นเงาสะท้อนของโลกภายในของคุณนะคะ ก็คือความรู้สึกในใจของคุณที่มีออกมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณคู่ควรกับทุกสิ่ง คุณก็สามารถที่จะสร้างอะไรก็ได้ในโลกใบนี้นะคะ ข้อ 2 ก็คือพลังคุณค่าค่ะ เท่ากับพลังแห่งการดึงดูดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักนะคะ ลูกค้าหรือโอกาสทางธุรกิจที่ดีๆค่ะ จะเข้าหาคุณโดยที่คุณนั้นไม่ต้องวิ่งไล่ล่าเลยนะคะ เพราะเขาเห็นถึงความ คุณค่าที่คุณมีอยู่ในตัวเองนะคะ แล้วก็ 3 ก็คือ self worth ค่ะ คือความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะคะ เพราะว่าพลังความมั่งคั่งภายนอก มันเป็นแค่เพียงผลลัพธ์เพียงชั่วคราวนะคะ แต่ ความมั่งคั่งจากภายในของคุณค่ะ มันเป็นทรัพย์สินถาวรที่ไม่มีใครสามารถแย่งไปจากคุณได้นะคะ โอเคไหม วันนี้คุณครูถึงพูดถึงเรื่องของ self worth นะคะ ตัวนี้เนาะนะคะ แล้วก็ครูอยากจะบอกว่าความรู้สึกมีคุณค่านะคะ มันสามารถที่จะดึงดูดความมั่งคั่งได้มากกว่ายอดขายนะคะ ครูบอกได้เลย เพราะว่าหลายคนมักจะเชื่อว่าจะต้อง มียอดขายเยอะๆเท่านั้นนะคะ หรือว่าจะต้อง ทำตัวเลขให้ใหญ่เท่านั้นนะคะ ถึงจะรวยได้ แต่จริงๆแล้วคุณสามารถรวยได้นะคะ โดยที่คุณยังไม่ได้ขายสินค้าเลยสักชิ้นเดียวนะคะ เพราะว่าความรวยจริงๆแล้วอะค่ะ คือการที่คุณนั้นรู้สึกว่าคุณนั้นมั่นใจนะคะ เชื่อมั่นค่ะ แล้วก็มีความสง่างามอยู่ในตัวเองนะคะ ลองสังเกตคนสองประเภทนี้ดูนะคะ คนหนึ่งขายของแพง แต่ลูกค้ากลับเต็มใจที่จะซื้อสินค้านั้น กับอีกคนนึงนะคะ ขายของราคาถูกค่ะ แต่กลับต้องรู้สึกว่าตัวเองนั้นจะต้องทั้งลดแลกแจกแถมนะคะ อยู่ตลอดเวลาเลย ความแตกต่างของสองคนนี้คืออะไรรู้ไหมคะ ก็คือพลังงานที่เขาเห็นคุณค่าในตัวเองนั่นแหละค่ะนะคะ โอเค แล้วใครอยากจะรู้วิธีการปลุกพลัง self worth นี้ไหมคะ ถ้าใครอยากรู้นะคะ แชร์เพิ่มให้ครูนิดนึงนะคะ แล้วครูจะได้บอกเคล็ดลับ ในข้อถัดไปนะคะ แชร์กันก่อนนะคะครูอยากจะบอกว่าการแชร์ความรู้ดีๆ ประสบการณ์ดีๆ แบบนี้ค่ะ คุณไม่ต้องกังวลนะคะว่าใครจะรู้ว่าคุณนั้น ศึกษาหรือสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของการพัฒนาตัวเอง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกเขาก็รู้กันแล้วนะคะ ให้การยอมรับและก็วิทยาศาสตร์ก็รองรับกันมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าการที่คุณแชร์เนื้อหาดีๆเหล่านี้ออกไป มันจะทำให้คนมองคุณว่ายังไงนะคะ เพราะจริงๆแล้วหลายคนเขาอาจจะอยากที่จะศึกษาเรื่องนี้นะคะ เขาอาจจะอยากรู้เรื่องนี้ แต่เขาไม่รู้ว่าจะไปดูที่ไหน แต่ถ้าเราแชร์เรื่องราวเหล่านี้ออกไปค่ะ เขาก็จะได้รู้ว่า อ๋อ มีเรื่องราวดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแชร์กันออกไปให้กับเพื่อนๆเรานะคะ เขาจะได้เข้ามาเรียนรู้เนื้อหาดีๆแบบนี้กันอีกนะคะ หลายคนมักจะเข้าใจว่าคำว่า Luxury เนี่ยค่ะนะคะ มันจะต้องหมายถึงกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ รถหรูหรือว่าบ้านหลังใหญ่เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ครูจะบอกว่าความเป็นจริงแล้วค่ะ Luxury Energy เนี่ยค่ะ ก็คือเริ่มต้นจากพลังภายในของคุณก่อนนะคะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณนั้นมีคุณค่า เรานั้นคู่ควรกับทุกสิ่งอะค่ะ ตัวเราเองอะค่ะจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความมั่งคั่ง โอกาสและผู้คนเข้ามาเองนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับใครเลยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อแรกเลยก็คือการปลุก พลังของ Self-Worth นะคะ นั่นก็คือ 1 ก็คือการเปลี่ยนการตามหาการยอมรับค่ะ เป็นการเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนนะคะ โอเคไหม ข้อแรกเลยนะคะ เพราะว่าคนหลายคนนะคะ มักจะเผลอสร้างชีวิตตัวเองนะคะ เพื่อที่จะตอบสนองต่อสายตาคนอื่นนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วค่ะ คุณค่าของคุณนั้นไม่ได้อยู่ที่ยอดไลค์เพียงอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ยอดแชร์หรือว่าคอมเมนต์นะคะ แต่ว่ามันอยู่ที่การรองรับตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูอยากให้คุณเริ่มรองรับตัวเองนะคะ ในทุกๆวันเลยนะคะ ให้คุณเขียนค่ะว่าฉันนั้นคู่ควรกับความมั่งคั่งและความสุขค่ะนะคะ ให้เขียนแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ แล้วคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงพลังงานของคุณค่ะ โอเค ข้อ 2 ก็คือการกำหนดมาตรฐานชีวิตให้สูงขึ้นนะคะ เพราะว่า Self-Worth นั้นน่ะจะสะท้อนถึงสิ่งที่คุณยอมให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณค่ะนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือครูอยากจะบอกว่าให้คุณนั้นเลิกพูดคำพูดเชิงลบให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นพูดนะคะ ในพลังงานที่สูงขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ฉันมีคุณค่าโดยธรรมชาติโดยที่ฉันไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับใครนะคะ หรือว่าฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและความสุขค่ะ ฉันเติบโตและฉันเรียนรู้ตลอดเวลานะคะ หรือว่าฉันคู่ควรกับความรักและความมั่งคั่งค่ะ ให้คุณพูดกับตัวเองในเชิงบวกแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเคล็ดลับอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าในระหว่างที่คุณพูดนั้นนะคะ อยากให้คุณ ใส่ ให้เป็นรูปแบบของปัจจุบันนะคะ ก็คือให้พูดแบบว่าฉันดึงดูดความมั่งคั่งนะคะ ไม่ใช่ฉันจะดึงดูดความมั่งคั่งนะคะ ให้พูดแบบนี้นะ แล้วก็ให้ใส่ความรู้สึกเข้าไปด้วยค่ะ เช่น ฉันรู้สึกขอบคุณความมั่งคั่งที่เข้ามาในชีวิตของฉันค่ะนะคะ พูดให้ใส่ความรู้สึกไปด้วยนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือ คุณจะต้อง เลิกพูดกับตัวเองแล้วใช่ไหมคะ ข้อต่อไปคุณจะต้องลงทุนและก็พัฒนากับตัวเองค่ะนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ให้มันเป็นเรื่องปกติ อย่ามองว่าการศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ หรือการพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องที่คุณจะต้องไปเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าให้คุณนะคะรู้สึกว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ แล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ อย่าง วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ เขาก็ได้กล่าวไว้ว่าการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่มากที่สุดนั่นก็คือการลงทุนกับตัวเองนะคะ ก็คือการเรียนรู้และก็พัฒนาตัวเองนะคะ เขาอ่านหนังสือทุกวันค่ะก่อนนอนแล้วก็อ่านเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือเรื่องของการไม่ยอมให้ใครปฏิบัติกับคุณแบบไม่ให้เกียรตินะคะ นี่คือสิ่งสำคัญนะ คุณจะต้องรักตัวเองแล้วก็เคารพตัวเองนะคะ จนไม่ยอมให้ใครนะคะมาปฏิบัติกับคุณแบบไม่ให้เกียรตินะคะ โอเค แล้วก็ข้อต่อไปก็คือเลือกอยู่ในที่ที่สนับสนุนคุณและยกระดับคุณนะคะ คุณจะต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ เลือกคบเพื่อนที่ดี แล้วก็เลือกคู่ชีวิตที่ดีด้วยค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่เสริมพลังงานให้กับคุณนะคะ ข้อต่อไปค่ะก็คือการใช้ embodiment ค่ะนะคะ สวมพลังความหรูหราเข้าไปณตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่คู่ควร 100% เลยอะค่ะ คุณจะเดินยังไง คุณจะรู้สึกยังไง คุณจะยิ้มยังไง นั่งยังไง หรือตัดสินใจยังไงนะคะ ให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนคนนั้นแล้วเรียบร้อยค่ะนะคะ แล้วก็ให้คุณฝึกแบบนี้ค่ะ ทุกๆวันจนคุณรู้สึกมั่นใจและเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนนั้นแล้วจริงๆนะคะ นี่คือของการ embodiment นะคะ แล้วก็ครูอยากจะบอกว่ามันไม่ต้องรอว่าวันหนึ่งนะคะ คุณสามารถสวมพลังความหรูหราได้ตั้งแต่วันนี้ตอนนี้เลยนะคะ ให้ใส่ความมั่นใจเข้าไปนะคะ แล้วก็4ก็คือการดูแลร่างกายและจิตใจของคุณค่ะ ให้เปรียบเสมือนของล้ำค่านะคะ ครูอยากจะบอกว่า self worth นะคะ ก็คือการปฏิบัติกับตัวเองด้วยความเคารพนะคะ เริ่มง่ายๆค่ะ เริ่มง่ายๆนะคะ ก็คือข้อแรกเลยก็คือการทานอาหารที่ดีค่ะนะคะ การพักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็การอยู่ในคลื่นของความสงบนะคะ หรือการนั่งสมาธิค่ะนะคะ นี่ก็คือการที่เราปลุกพลัง self worth ของเรานะคะ โอเคนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือการ align การเงินกับ self worth ค่ะนะคะ คือการทำให้สถานะการเงินของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ความมั่งคั่งหรือโอกาสทางธุรกิจของคุณนะคะ สอดคล้องและก็สะท้อนกับคุณค่าภายในนะคะ ที่คุณรู้สึกเห็นคุณค่าของตัวเองจริงๆค่ะนะคะ คนที่มี self worth ต่ำอะค่ะ เขามักจะใช้เงินไปกับการกลบความรู้สึกไม่พอนะคะ แต่ถ้าคนที่มี self worth สูงค่ะ เขาจะใช้เงินเพื่อสร้างประสบการณ์และก็มูลค่านะคะ โอเค เราต้องเปลี่ยน mindset แบบนี้นะคะว่าฉันใช้เงินไปเพื่อเป็นตัวแทนของพลังงานที่ยืนยันว่าฉันนั้นคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ โอเคไหมนะคะ ค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นการปลุก self worth นะคะ ไม่ใช่แค่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจเท่านั้นนะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนคลื่นพลังงานนะคะ สนามพลังงานของคุณนะคะ ให้กลายเป็น Luxury Energy นะคะ คือเวลาที่คุณเดินไปที่ไหนอะค่ะ คนจะรู้สึกได้ถึงพลังของคุณนะคะ พลังงานของคุณที่คุณเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ โดยที่คุณนั้นไม่ต้องโชว์แบรนด์เนมหรือว่าโชว์ยอดขายเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเห็นตัวคุณนั้นเป็นคนที่มีคุณค่าและเป็นคนที่มีพลังงานนี้อยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณนั้นรู้สึกว่าคุณคู่ควร และคุณก็ยืนอยู่ในพลังงานนี้นั้นนะคะ ยอดขายจะเป็นแค่ของแถมค่ะนะคะ แล้วก็ความมั่งคั่งจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณได้อย่างง่ายดายนะคะ แล้วก็คุณจะรวยตั้งแต่ข้างในของคุณนะคะ โดยที่คุณยังไม่เห็นตัวเลขเลยด้วยซ้ำนะคะ โอเคไหมนะคะ อันนี้ลองไปฝึกกันได้นะคะ เรื่องแรกเลยก็คือที่สำคัญก็คือการให้เกียรติตัวเองก่อนนะคะ การเห็นคุณค่าในตัวเองและการรักตัวเองค่ะนะคะ บอกรักตัวเองนะคะในทุกๆเช้าค่ะนะคะ บอกรักตัวเองขอบคุณตัวเองนะคะ ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์นะคะที่ทำงานอย่างแข่งขันให้กับเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ตัวเองนั้นเป็นคนที่มีพลังในตัวเองนะคะ ขอบคุณที่ตัวเองมีความสามารถ รักตัวเองนะคะ บอกตัวเองว่าฉันเป็นคนสวย ฉันเป็นคนที่มั่นใจ ฉันเป็นคนที่มั่งคั่งและมีความสุขนะคะ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องทำในทุกๆเช้านะคะ แล้วก็ก่อนนอนด้วยนะคะ บอกตัวเองแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณนั้น รู้สึกว่า จากที่ไม่มีความมั่นใจในชีวิตเลย มันจะค่อยๆนะคะ เปลี่ยนพลังงานในตัวคุณค่ะ ให้เป็นคนที่มั่นใจขึ้นนะคะ ให้เป็นคนที่รู้สึกกับตัวเองมากดี รู้สึกดีกับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เป็นการให้เกียรติตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปรักคนอื่นนะคะ หรือว่าให้เกียรติคนอื่นมากกว่าตัวเองค่ะนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะที่รู้สึกว่าอยากยกระดับพลังงาน self-worth ของตัวเองนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามครูนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไลฟ์นี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ เราจะได้ไม่พลาดนะคะ เนื้อหาดีๆที่ครูจะมีมาสอนให้ทุกสัปดาห์กันอีกนะคะ แล้วถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะอัปเกรดพลังงานของตัวเองนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ครูขอแนะนำนะคะ หนังสือที่มีชื่อว่าชีวิตมหัศจรรย์ฉันสร้างเองค่ะนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะครูอยากจะบอกให้เลยว่าครูเขียนนะคะด้วยความตั้งใจจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อหาที่ มันจะช่วยให้คุณนั้นอัปเกรดพลังงานของคุณให้สอดคล้องกับความมั่งคั่ง ความสุขและความสำเร็จนะคะ มันเป็นเทคนิควิธีใหม่ๆนะคะ ที่ครูศึกษามาจากต่างประเทศเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจในไลฟ์นี้นะคะ ครูให้ในราคาพิเศษนะคะ จะอยู่ที่ราคา 990 บาทนะคะ จากราคา 1,290 บาทนะคะ สั่งซื้อได้ที่ครูเคสเนรมิตได้เลยนะคะ แล้วก็ครูอยากจะบอกว่าในไลฟ์นี้ค่ะ ทุกคนนะคะ น่าจะได้พลังงานดีๆกลับไปกันไม่มากก็น้อยนะคะ ครูอยากจะให้ทุกคนนั้นไปฝึกกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ครูอยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ พลังงานในใจของคุณนะคะ การเห็นคุณค่าในใจของคุณค่ะนะคะ แล้วเรามาเปลี่ยนโลกที่คุณคือผู้สร้างนะคะ เพื่อเนรมิตชีวิตเหนือระดับกับครูเคสเนรมิตชีวิตค่ะ วันนี้นะคะครูก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนนั้นนอนหลับฝันดี แล้วก็ได้พลังงานดีๆกันกลับไปนะคะ วันนี้ครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ